I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay.
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหาไอดีเกมคุ้มๆ พร้อมเล่น รูนครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคาไอดีเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นอีกมากมาย และยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่น ยู เอ Set Evil Secret นะครับผมก็เซตไอเทมกับรูนพลังแฝงเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้นะครับสำหรับพลังแฝงเนี่ยเราจะเล่น damage ล้วนเลยก็ได้ หรือว่าเราจะห้อยตัวแข็งมาก็ได้นะครับเอาแล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ส่วนเซตไอเทมเนี่ยชิ้นที่ ห้า ระหว่าง Boomstick กับ Staff of Nu ให้เลือกแบบนี้นะครับถ้าเกิดฝั่งนู้นออกทอยกันนะครับชิ้นที่ ห้า ควรจะเป็น Staff of Nu นะครับแต่ถ้าฝั่งนู้นทอยไม่เยอะ เราก็เล่น Boomstick มาได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไอเทมรูนพลังแฝงนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ นะครับ โอเคเราก็ทำการเคลียร์ creep ครับแล้วก็เคลียร์นกต่อนะครับผม สำหรับ ยู เอ ใน patch นี้ผมว่าว่าตัวมันโคตรจะเก่งเลยนะครับผมผมเล่นประมาณ แปดเก้า เกมแล้วเนี่ยในซีซั่นเนี้ยคือ ยังไม่แพ้สักเกมเลยนะยัง win rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับแล้ว rank ที่เล่นในตอนนี้ก็น่าจะประมาณ สิบแปดกำลังจะขึ้น สิบเก้า ดาวนะครับผมก็แบบชนะรัวๆมาเลยนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องเรานะครับผมก็ส่วนมากเนี่ยผมจะ เน้นไปที่เรื่องการเดินเกมแล้วก็การอ่านเกมเป็นหลักนะครับผมก็ถ้าเกิดดูไปแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้ความรู้ในการเดินเกมหรือว่าหรือว่าการอ่านเกมเนี่ยไปไม่มากก็น้อยนะครับผม เราก็แท็กป่าเลยนะครับเพราะว่าป่าแท็กกลางไปแล้วนะครับผมยังไงป่าก็สี่นะครับแต่เหมือนว่าป่าจะไม่ได้แท็กตัวเล็กนะโอเคยังไงก็ สี่อยู่ดีนะครับแล้วตรงนี้เราก็จะสี่เหมือนกันนะครับเท่ากับว่า fight มังกรเนี่ยเราจะมีเลเวลสี่ถึงสี่คนเลยนะครับ ผมจะแนะนำแบบนี้นะครับ offlane กับ carry เนี่ยอย่าเพิ่งมาแท็กเลนกลางนะต้องให้แบบกลางเลเวลสี่ก่อนนะครับ ผมเล่นมา rank ตรงเนี้ยผมก็ยังเจออยู่นะครับที่บางเกม offlane เขาก็จะมาแท็กเลนกลางนะครับผม เหมือนจะบังให้ไม่ได้นะครับและผมต้องเอาตัวเองออกมาก่อนครับตรงนี้ เลนล่างอ้อยเราก็ลงไปตายเช่นกันนะครับผม อืม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ฮะจริงๆเราควรจะแลก object กันนะครับแต่ว่าตรงนี้ดีนะที่ผมแบบ โป๊เขาเจ็บนะครับก็เลยไล่เขาได้เนาะ เขาเป็นตูเลนเนาะเขาไม่มีฟื้นเลือดอยู่แล้วนะครับเขาก็เลยต้องจำเป็นต้องแบบ กลับไปเติมเลือดก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่าอ้อยจะเอามังกรหรือเปล่านะครับผมก็เออเหมือนจะไม่ชัวร์ฮะเราก็เล่นข้างบนก่อนก็ได้นะครับ เราต่อเอลสูให้เจ็บก่อนก็ได้นะครับเอลสูถอยเข้าไปลึกเลยนะครับ เขามีแท็บนะครับผมโดนไปหนึ่งนัดด้วยนะครับตรงนี้ อ้อยเราตีมังกรแล้วนะครับผมจะพยายามโซนให้อลิสเล่นยากๆนะครับผมแต่โจ๊กเกอร์ต้องไปช่วยตีนะโอ้โจ๊กไม่ช่วยตีฮะ ผมเก็บเลือดก่อนละกันนะครับ อ้อยตีคนเดียวครับแต่น่าจะได้นะครับผม โอเค โดด ถ้าโดนนัดนี้ไปอาจจะตายนะครับผมก็วัดดวงไปนะ ช่วยโจ๊กเคลียร์ครับ เหมือนว่าเพื่อนจะเล่นนะครับ ผมน่าจะได้เท่านี้นะครับผมน่าจะเล่นไม่ได้แล้วเนาะ เอลสุ warp อยู่นะครับไม่ทันนะครับเวเลสเอ้ย ทันนะ แต่ ไม่ได้ไม่น่าได้ทุกคน โอเค เดี๋ยวเราช่วยเพื่อนเคลียร์ wave นี้ครับ ไม่งั้นถ้าเกิดเราไม่เคลียร์ wave เนี่ยการเงินเรามันจะ หายไปเลยนะครับผมโอเค เพื่อไม่ให้จนเนาะ ตอนนี้คือ ป่าเรายังทำเกมไม่ได้นะครับแล้ว offlane เราเนี่ยก็แพ้เลนด้วยนะครับผมมูลาดมันค่อนข้างแพ้เรียวม้าอยู่แล้วนะครับ ผมจะลองลงมาเล่นกับมูลาดดูนะครับผมกลัวมูลาดมันจะโดนเรียวม้าฆ่านะครับ โอเค ชึบ เรียวม้ามันอยู่พุ่มนี้ว่ะ แย่แล้วทุกคนแล้วสี่นาทีผมต้องการล่างนะครับ น่าจะ นั่นไงมันเอาจริงดีนะมันยังไม่อันติ โห ผมโอกาสตายสูงแต่ อืมผมน่าจะเคลียร์คีปได้อะ ผมว่าผมเลือกที่จะกันป้อม มากกว่าเอาตัวเองรอดนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมูลาดมันจะยืนไม่ได้เอานะครับผม กดแข็งหลบ วิ skill ไม่โดน มูลาดมาครับตรงนี้ flicker โอ้ย โอเคไม่รอด ผมลาก skill สองไม่ติดแล้วมันช้าทุกคนเมื่อกี้เนี่ย ไม่เป็นไร ยูเอนี่แค่ ต้องการของนะครับถ้าเกิดเรารู้ว่าเรายูเอมันไม่ใช่ตัวที่ทำเลนเก่งอยู่แล้วนะครับมันไม่ใช่ตัว gank นะครับแต่ว่ามันเป็นตัวแบบ เล่นใน fight เล่นแบบ เล่น team fight อ่ะเออเล่นโซนอ่ะ จ่าย damage เพื่อโซนไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเข้ามาเล่นในพื้นที่ของเราได้นะครับผม แต่ถ้าอย่างเงี้ยเข้าไปเล่นพื้นที่เขาอย่างเงี้ยผมก็ช่วยยากนะ ได้เท่านี้นะครับ อุ้ยแต่ได้อยู่อะเวเลสเอาให้นะครับแล้วโจ๊กเกอร์เก็บ ตูเลนไปด้วยนะครับผม ไอตัวที่เราทำเจ็บไว้นะครับ ยูเอเนี่ยมันเป็นเหมือนตัวชงให้ทีมซะมากกว่านะครับผม damage ที่มันฆ่าได้ถามว่ามันมีไหมมันก็มีนะครับแต่แบบ skill มันไม่ได้โดนยากนะครับผมแต่แค่โดนเฉียวๆอย่างเงี้ย ก็เจ็บแล้วทุกคนเห็นไหม เวเลสเอาครับเวเลสมี ulti ครับผมตรงนี้ เข้าไปเล่นแบบเอาสุดครับ เพราะโดนเอลสุซูมไปนะครับผม แต่ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับในกรณีที่เกมตามแบบนี้นะครับเราได้ kill ฝั่งตรงข้ามมาเนี่ยเงินจะได้เยอะกว่า นะครับถ้าเกิดฝั่งตรงนู้นเนี่ยเขาได้ kill เยอะนะครับ ไล่เอลสุออกไปนะครับ เหมือนเขาจะซูม โดนด้วยโอ้โหแล้วป้อมนี้กันไม่ได้เลยครับ อืมเกมนี้เราค่อนข้างเสียเปรียบนะครับแต่ไม่เป็นไรครับค่อยๆเล่นครับ ผมน่าจะต้องเคลียร์อีก wave ไหม แต่เหมือนเพื่อนจะเล่นนะครับ เรายังไม่กลับแล้วกัน ผมจะลองเสี่ยงเคลียร์ wave นี้ดูนะเพราะว่าเพื่อนเนี่ยติดธุระกันหมดเลยนะครับ โอเคผมเคลียร์ได้นะ แล็บอือหือ ต้องถอยละ รูปเกมตอนนี้ก็ตามมากเลยนะครับผมแต่ น่าจะยังยันไหวอยู่นะครับ ยู เอ เนี่ย มันพอจะรับเกมตามแบบนี้ได้นะครับเพราะว่ายิ่งศัตรูเดินเข้ามานะครับ ยู เอ มันยิ่งชอบนะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยจ่าย skill ได้ง่ายนะครับผมช็อตนี้เราก็จ่าย skill ช่วยเพื่อนไล่ไปนะครับ น่าจะได้นะครับผมโอเคสวยอยู่นะ อ้อยไปเล่นอยู่ข้างล่างนะครับถือว่าอ้อยก็ ก็แลกไปนะแลก offlane กับป่าไปนะครับฝั่งนู้นเสีย offlane นะฝั่งเราเสีย ป่านะครับผม ก็ตอนนี้เราก็ได้เป็น Evil Secret มาแล้วครับก็พยายามหาเงินไว้ครับผมพยายามอย่าจนนะ ผมจะพูดอยู่เสมอนะครับถ้าเกิดเรายังมี damage เนี่ยโอกาสที่เราจะชนะเกมเนี่ยมันก็ยังมีนะครับ วิเวเลส skill สวยผมก็โซนเข้าให้ตรงนี้ อาทูเรนเจ็บมากเลยนะครับตรงนี้เราสามารถที่จะเอามังกรได้เลยนะครับผม โอ้ยเอลสุมานะครับ อ้อยเอาปะ ทูเรนมันเจ็บมากเลยนะอ้อย โอเค คืออ้อยจะเล่นแบบนี้จริงๆเหรอ คือตูเรนมันมาขนาดนี้แล้วนะทำไม ทำไมอ้อยเขาถึง เลือกที่จะไม่ shutdown ทูเลนนะ อืมน่าสนใจ เอาให้เขาเจ็บครับ เราน่าจะเคลียร์ creep ได้อยู่นะครับเดียวมะ ผมน่าจะเคลียร์บนได้นะครับ ตรงนี้ ไม่ยากเย็นเกินไป โอเค เคลียร์ creep ให้ได้ก่อนนะครับ ก็ถือว่าสวยมาก เอลสุ โอเค เอลสุไม่รอดนะครับ ตรงนี้ อ้อยเอาเรียมะมาได้ด้วยนะครับ ผม skill โดนเข้าไปตรงนี้ อุ้ยเวเลสเกี่ยวสวย มูหลาดเข้าสวยครับช็อตนี้ มันต้องได้แล้วครับ และผม ulti ล่นระยะเข้าไป และสองแบบคมๆเข้าไปตรงนี้ เก็บเอสไปครับ ถือว่าได้ฟื้นอยู่นะ การเงินจะกลับมาเท่ากันเลยนะครับ ขาดอีกแค่พันเดียวนะครับผม ผมจะพูดอยู่เสมอนะครับ ในกรณีที่เราต้องเล่นเกมตามนะครับ ผมจะแนะนำให้แบบหาเงินไว้อยู่เสมอนะครับผม แล้วรอฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเข้ามาพลาดนะครับ อย่างช็อตเมื่อกี้เนี่ยที่เราได้ฟื้นเนี่ย เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาฝืนเล่นนะ เขาโดนผม poke ไปแล้วเขาเจ็บแล้วนะครับ เอลซูเนี่ยเขายังจะฝืนเล่นอยู่นะครับ มูลาดเนี่ยมันก็เลยตามไปเก็บได้นะครับ แล้วมันก็ไหลต่อมาที่ fight ตรงกลาง เพราะว่า carry เขาไปแล้วนะครับ carry เขาไปเนี่ยเท่ากับว่าเขาขาดตัว damage หลักไปแล้วนะครับ ทีมเราเนี่ยก็เลยบวกไหวนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็จะพยายามตอดเลือกฝั่งตรงข้ามไว้นะครับผมเพื่อให้ทีมเล่นง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดฝั่งนู้นเขาเจ็บเนี่ยเวเลสกับมูลาดเนี่ยมันจะเข้าไปเก็บงานได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เป็นไงโคตรเจ็บอะ ทูเรนเนี่ยเจ็บมากเลยนะ ใน fight แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่ระวัง skill ยู เอ เนี่ย ทีมตรงข้ามเนี่ยเลือดจะไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill เข้าไป skill เข้าไปดูดิ ตายครับ skill ไปอีกครับ skill ไปอีกครับ เวเลสยังปั่นอยู่ครับ แล้วอ้อยเข้าไปเก็บมาให้ครับ แล้วได้เอลสุต่อครับผม โอเค ถ้าผมยังจ่าย damage ได้อยู่แบบนี้นะครับ ไม่มีใครมาไล่นะครับผมรับรองนะ fight เนี่ยเราโคตรได้เปรียบนะครับ แต่ว่าอ้อย ไม่มี ulti แต่ว่าเข้าไปเสิร์ฟเรียวมะเฉยเลยนะครับ เรา skill check พุ่มไปเมื่อกี้นี้เจอเรียวมะด้วยนะครับ ผมน่าจะต้องกลับบ้านที่ wave นี้นะ อ้อยคนนี้น่าจะฝึกนะครับผม เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยอ้อยถ้าไม่มี ulti เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเข้าไปเล่นกันนะครับ เพราะว่ามันจะค่อนข้างเสี่ยงนะครับ หรือแบบ ถ้าเขาประมาทจริงๆเขาก็คงจะเล่นนะครับผม <laughs> แต่จริงอ้อยเข้าไปเล่นต้องมี skill ให้ออกนะ หืม ยูเอะโดนเข้าไป ไม่ใช่ ยูเอะดีทูเลนนะครับ โดนเข้าไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราพยายามจ่าย damage ใส่ตัว damage เขานะครับ ให้เขาเล่นยากๆนะครับ เอ่อ โอ้โห แบ่งสอง fight ว่ะ แต่น่าจะได้นะตรงนู้นอ่ะ อ้าว และเราทิ้งมังกรจริงๆเหรอ เฮ้ย เขาเห็นเลือดมังกรแบบนี้คือเขาเอานะ โอเค อ้อยไม่ตีต่อนะครับ ก็เสียมังกร คือข้างบนเมื่อกี้เนี่ย มันได้เรียวมะอยู่แล้วนะครับ เราลุมสามอ่ะ โอ้โห ตรงนี้คือผมโซนให้ได้เลยนะ เนี่ยดู อ้อยไม่ตีต่อ โอเค ไม่เป็นไร เขาคงคิดว่าเอ่อตีไม่ไหวนะครับ ไปฆ่าเรียวมะน่าจะคุ้มกว่า ตอนนี้เราต้องการ object นะ เราโดนเอา object รัวๆเลยนะครับ ยังไม่มี object มาสู้ฝั่งตรงข้ามเลยนะครับผม แล้วเขาได้มังกรไปเนี่ย มังกร buff มังกรแผ่นนี้คือโหดมากนะครับ อืม เขาไม่ให้บูมด้วยฮะ ไม่เป็นไรทุกคน จริงๆโจ๊กเกอร์ก็ใช้บูมได้แหละ แต่แค่ผมใช้คุ้มกว่านะครับ เกมตึงมากเลยนะครับเกมนี้ สู้มาขนาดนี้ score kill ก็ยังไม่ได้ตาม เอ้ย ก็ยังไม่ได้นำนะครับ แล้วก็ป้อมเนี่ยดีนะที่ป้อมเนี่ยกลับมาสูสีกันแล้วนะครับ เดี๋ยวทุเรนเนี่ยจะต้องเดินอ้อมมานะครับ เพื่อจะมา skill เรานะครับ เราแค่อ่านเกมรอเนาะ เพื่อจะไป skill ดักนะครับ โอเค เล่นยูเอเนี่ย ถ้าเกิดคุณอ่านลายเดินฝั่งตรงข้ามเป๊ะๆเนี่ย คุณจะจ่าย damage ได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเราจะรู้ไงว่าเขาจะเดินไปไหนนะครับผม เดี๋ยวเราเอาบูมาใช้เลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าผมเนี่ยน่าจะเป็นตัวจ่าย damage หลักของทีมเลยนะครับ ถ้าเกิดผมได้จ่าย damage เรื่อยๆมันน่าจะไหวนะ อ้าว เพื่อนเราล้มไปแล้วว่ะทุกคน <laughs> อ่า และ dark อีกหกสิบวินะครับ แต่น่าจะเกิดทันนะครับ เราพยายามไล่พุ่มไปเรื่อยๆเนาะ เล่นยูเอะมันไล่พุ่มง่ายครับ แลกกันไปโดนเปิด โอ้โห แต่ผมเกือบตายนะครับ โอเค ตรงนี้เราต้องถอยก่อนนะครับผม เคลียร์ได้อยู่แล้วนะครับ เป็นยูเอะ เคลียร์สบายครับผม เคลียร์กลางเรียบร้อยเขาตีไม่ได้นะครับ แล้วก็เคลียร์บนต่อนะครับ ตรงนี้รถน่าจะได้ เราก็ไล่จี้ไปที่เรียวมาครับ แล้วมูราดเข้าไปสับครับช็อตนี้ ข้างล่างอ้อยเข้าไปเล่นกับอลิสนะครับ ในป้อมเลยนะครับ และผมคิดว่าอ้อยน่าจะไม่รอดแล้วนะครับผมเคลียร์พุ่มนี้ไปครับ ไม่เจอนะครับผม โอเค อ้อยยังรอดอยู่นะครับ ไม่ตายตอน dark ขึ้นนะ อืม ผมจะไล่เคลียร์พุ่มไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าจะต้องเดินไปดู dark นะครับผม พุ่มนี้เคลียร์ครับ พุ่มหน้าครับ เคลียร์ครับ เราเคลียร์สองพุ่มครับ อ่า พุ่มนี้ไม่น่ามีแล้วนะครับ เพื่อนเหยียบหวานมา โอเค กลางเยอะครับ ตรงนี้เราเล่นตรงกลางให้เจ็บครับ เจ็บกันเยอะนะครับ เลือดไม่เต็มหลอดเลยนะ ผมต้องเอียงขวาไว้นะ เรียบร้อยตัวเลนไปครับ โดน skill หนึ่งเราไปแล้วเวเลสต่ำเอลสุโดนไปอีกหนึ่งข้อเลยครับ โอ้โหล้มไปเลยครับเอลสุ อุ้ยแล้วเพื่อนเล่นสวยครับช็อตนี้ โอเค ถือว่าเราจ่าย damage ชงให้เพื่อนสวยมากเลยนะครับ คือยูเอตัวมันแรงเนาะ เออ เราก็ต้องแบบ นั่นแหละ ต้องยืนจ่าย damage ให้ได้นะครับ เราจะทำเดียวมะกับช้านะครับเดียวมะต้องการจะมากันกลางนะครับผม เห็นไหมพอเราอ่านเกมได้เนี่ยว่าเรียวมะจะทำอะไรเนี่ย เราก็จะดัก ทางได้ครับและเจ็บมากครับผมเดียวมะ ผมกดดันต่อที่ตรงกลางครับอลิส ผมแค่ทำให้เขาไป dark ช้าๆนะครับผม เราเคลียร์แท็บ เคลียร์รถไปอุ๊ย เหมือนเหมือนอ้อยจะทิ้งนะครับเพราะว่า เหมือนอ้อยจะไม่ไหวตรงนี้โอเคเรายังกลับมาช่วยเพื่อนได้ทัน มัวแต่ไล่คนไม่ได้ดูเพื่อนเลย เคลียร์พุ่มเหมือนเดิมครับ เราพยายามโป๊คน ให้เจ็บ damage สะใจมากครับ เราได้ป้อมล่างแล้วนะ โอเค ผมต้องไปกัน dark แล้วนะครับผม เพราะว่ายังไงเนี่ยเขาก็จะมากองกันที่ dark นะครับ สิ่งที่เราควรทำก็คือทำให้เขา กันยากที่สุดนะครับแต่ น่าจะได้เท่านี้ว่ะทุกคน เอลสูเจ็บเติมเลือด สองคนนี้เจ็บนะ ต้องเติมเลือดครับ อย่างนี้น่าจะได้ป้อมนะครับผมได้ป้อมกลางมาแล้วครับ แล้วผมเคลียร์ตรงล่างต่อนะครับเพื่อแวนการ์ดเข้าเขาจะได้มากันนะครับผม เราไล่ได้นะครับไม่โดน อุ้ยเขาจะเอาแล้วนะ โอเคดีดไปครับล้มครับผมตรงนี้ โคตรแรงเลยนะตอนเนี้ย เดี๋ยวตัวเลนจะต้องเดินกลับมากันคีปตรงกลางนะอ่ะแล้วมาและมาก็ต้องโดนผม เห็นไหมการที่เรา เดาการเล่นฝั่งตรงข้ามเขาได้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยปาได้แม่นขึ้นนะครับ เพราะว่ายังไงเขาต้องจวนตัวที่จะมากันกลางอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาไปเติมเลือดช็อตนี้นะครับเขาก็จะกันกลางไม่ได้ถ้าเขามากันกลางเนี่ยเราก็แค่อัด skill ใส่เขานะครับผมเติมเลือดยังไงก็แพ้มากันกลาง ยังไงก็โดนเรานะครับเรียกได้ว่าเราดักทุกทางนะครับผม โอเคก็ จี จี นะครับผมเกมนี้ เหนื่อยมากนะครับจากเกมตามนะครับผมก็เล่นมาชนะได้ นะครับ เกมนี้น่าจะทำ damage เยอะอยู่นะครับก็ผมชนะมาสิบสามเกมแล้วนะ ก็คือเล่น ยู เอ นี่คือชนะมารัวๆเลยนะครับผม ตัวมันเก่งมากนะใน patch นี้นะครับ แล้วเล่นกับ Evil Secret ที่เพิ่งปรับมานะครับโอ้โห damage สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โคตรเยอะเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบครึ่งทีมนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์นะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมตามคลิปต่อๆไปนะครับผมและใครที่ต้องการ support เนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับเริ่มต้นเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ